กลับมาพบกับนาเบิร์ดอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับผมนะในวันนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของหัวข้อ Learn from Home อีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับผม เรียน จบโควิดต้องถ่ายรูปเป็นนะครับนะก็วันนี้เนี่ยนาเบิร์ดจะมาในส่วนของการถ่ายเป็นเทคนิคการถ่ายภาพนะครับผมในฉบับทั้งเบื้องต้นด้วยแล้วก็คนที่ advance แล้วก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้งานได้เช่นกันนะครับผมนะอันนี้เนี่ยต้องบอกว่าเคยตั้งแต่ EP แรกที่นาเบิร์ดถ่ายมาเนี่ยก็จะมีตั้งแต่เรื่องโหมดการถ่ายภาพใช่ไหมครับเรื่องการเทคนิคการถ่ายภาพรวมถึง การแต่งภาพนิดๆหน่อยๆนะครับผมซึ่งจริงๆเนี่ยถ้าเรื่องการแต่งภาพจะเป็นในส่วนของจานโนดเรานั่นเองทีนี้เนี่ยนะครับ เรื่องการถ่ายภาพใน Mode A เนี่ย มันสามารถที่จะประยุกต์ได้มากกว่านั้นด้วยเช่นกันนะครับผมเดี๋ยววันนี้เนี่ยนาเบิร์ตจะมา guideline แล้วก็มาแนะนำว่าถ้าเป็นมือใหม่อย่างบางคนเนี่ยใช้แต่โหมด auto มาตลอดเนี่ยถ้าสมมุติว่าจะนำไปใช้เขาเรียกว่านำไปประยุกต์ใช้ในการถ่ายภาพทั่วไปเนี่ยนะครับจะ มีวิธีการใช้งานแล้วก็ไปประยุกต์ใช้แบบไหนอะไรยังไงได้บ้างนะครับผมนะโอเคเพื่อไม่การเสียเวลาครับผมเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าครับว่า Mode A เนี่ยนะครับถ้าเป็นมือใหม่ที่จะเริ่มใช้งานเนี่ยนะครับผมนะจะต้อง มีการปรับตัวหรือไม่ก็มีการ เขาเรียกว่าเตรียมตัวยังไงบ้างนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าครับผมมือใหม่หัดใช้ Mode A นะครับผมบอกเลยว่าง่ายกว่าที่คิดนะครับคือปกติเนี่ยถ้าใครที่นะครับเคยใช้แต่โหมด auto มานะครับผมแล้วมาเจอโหมดอื่นเนี่ยบางคนบอกถึงขั้นบอกเลยว่าไปไม่เป็นนะครับไปไม่เป็นที่นี่คือหมายถึงว่าไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไงดีนะครับผมว่าเพราะว่าโดยจริงๆอ่ะในส่วนของตัว Mode A ตรงนี้นะครับผมก็อย่างที่นาเบิร์ตเคยเกริ่นไว้ในเรื่อง โหมดการถ่ายภาพเนี่ยครับผม Mode A นะครับมันจะมีนอกเหนือจากโหมด auto ก็จะมี P นะครับมี A มี S มี M เนาะนะครับทีนี้เนี่ยไอ้เจ้า Mode A เนี่ยที่นาเบิร์ตบอกว่ามันง่ายกว่าที่คิดแล้วก็มือใหม่สามารถใช้งานได้เนี่ยอันนี้เอาประสบการณ์ส่วนตัวมาเล่าให้ฟังก็ได้ครับว่าปัจจุบันเนี่ยนะครับผมทั้งในทีมก็จะมีทั้งนาเบิร์ตนะครับน้องท็อปแล้วก็จานโน่ของเราเองเนี่ยโดยปกตินะครับงานร้อยละ 70-80% เนี่ยส่วนใหญ่พวกเราจะใช้ในส่วนตัว Mode A กันเป็นหลักนะครับผมแทบจะไม่ได้ไปยุ่งกับโหมดอื่นเลยนะครับผมยกเว้นแต่ว่าถ้าเป็นงานที่ซีเรียสหรือไม่ก็เป็นงานที่จะมีความละเมียดละไมแล้วก็มีความละเอียดค่อนข้างสูงเนี่ยส่วนใหญ่จะ ค่อนข้างที่จะใช้โหมด M นะครับอะไรประมาณนี้นะครับผมนะทีนี้นะครับที่นาเบิร์ตบอกว่าง่ายกว่าที่คิดเนี่ยคือปกติพอเราใช้โหมด auto ใช่ไหม บางคนบอกว่าเฮ้ยโหมด auto เนี่ยแค่ยกกล้องกดชัตเตอร์คือจบใช่ครับมันง่ายจริงอันนี้ไม่เถียงเลยนะครับแต่ทีนี้นะครับโหมด auto ที่ถ้าเป็นมือใหม่ใช้เนี่ยก็จะบอกประมาณว่าเฮ้ยถ้าเรานำไปถ่ายภาพเนี่ย โอเคแหละตอบโจทย์ได้เร็วจริงแต่บางสถานการณ์ครับ auto มันคิดเหมือนกับที่เราคิดไม่เหมือนกันอย่างเช่นว่าเราบอกว่าเฮ้ยรูปเนี้ย เราอยากให้เราถ่ายแฟนเราเราอยากให้แฟนเรา อยู่ข้างหน้าหน้าชัดแต่ข้างหลังคือฉากหลังเนี่ยมันเบลอนะครับผมแต่กล้องมันไม่ได้รู้กับเราว่า กล้องอยากว่าเราคิดแบบนี้กล้องบอกว่าเฮ้ยสภาพแสงแบบนี้นะแบบนี้แบบนี้ปุ๊บ ฉันอยากใช้ค่า setting นี้ you มีหน้าที่เดียวคือ you กดชัตเตอร์อะไรประมาณนั้นนะครับผม ทำให้แบบว่าเฮ้ย scene เนี้ยเราอยากได้แบบนี้แต่กล้องมันไม่ได้คิดตามที่เราคิดนั่นเองนะครับนะโอเคนะครับทีนี้นะครับโหมด A เนี่ยนะครับเขาจะให้ความสำคัญกับค่ารูรับแสงเป็นหลักนะครับผมหรือค่า F นั่นเองนะครับนะค่า F ในที่นี้นะครับถ้าใครจำไม่ได้ว่านาเบิร์ตเคยบอกว่าไงสามารถย้อนกลับไปดูใน YouTube ในตอนแรกๆได้นะครับผมแต่วันนี้เดี๋ยวนาเบิร์ตสรุปให้ฟังอีกรอบหนึ่งก็ได้เช่นกันนะครับผมค่ารูรับแสงหรือค่า F เนี่ยนะครับผมบางคนบอกว่าเฮ้ยพี่ผมถ่าย เคยสงสัยไหมว่าเวลาเราเจอคนถ่ายรูป portrait เนี่ยแล้วเราไปดูรูปของเขาเนี่ยนะครับผมแล้วเราเจอแบบประมาณว่าพี่รูปนี้พี่ถ่ายไงอ่ะสวยจังเลยแล้วเขาบอกว่าอ๋อพี่ใช้เลนส์ตัวนี้แหละนะแล้วก็ใช้ค่ารูรับแสงเท่านี้เท่านี้เท่านี้บางคนถ้าเป็นมือใหม่อาจจะงงๆว่าเฮ้ย F เท่านี้เท่านี้เนี่ยมันคืออะไรนะครับผม F ในที่นี้คือ ค่ารูรับแสงที่อยู่ในตัวกล้องนะครับคือมันจะช่วยในการที่จะรับแสงได้ดีหรือได้มากหรือได้น้อยมันอยู่ที่ตัวนี้ด้วยเช่นกันนะครับนะทีนี้เนี่ยนะครับพอค่า F เนี่ยพอมันยิ่ง F กว้าง F กว้างคือตัวเลขน้อยนะครับผม F แคบคือตัวเลขมาก F ยิ่งกว้างนะครับผมยิ่งมีความไวแสงสูงนะครับผมทำให้มันสามารถที่จะทำเอฟเฟกในส่วนของ หน้าชัดหลังเบลอได้ดีนะครับผมสร้าง bokeh ได้ง่ายด้วยเช่นกันนะครับผมกลับกันนะครับผมถ้าเป็นเลนส์ F แคบเนี่ยนะครับ F แคบในที่นี้นะครับผมหมายถึงว่าเลนส์ที่มีค่า F สูงๆนะครับผมอาจจะเช่น f 5.6 f8 อะไรประมาณนี้นะครับนะพอ F แคบเนี่ยมันทำให้ รับแสงได้น้อยนะครับผมหรือง่ายๆว่ามันไม่ค่อยไวแสงนั่นเองนะครับแต่ทีนี้เนี่ยพอมันไม่ไวแสงนะครับผม เรื่องหน้าชัดหลังเบลอเนี่ยมันอาจจะทำเอฟเฟกได้น้อยนะครับแต่พอมันเอฟเฟกได้น้อยเนี่ยมันจะได้เรื่องอื่นเข้ามาทดแทนนะครับผมอย่างเช่นเรื่องการเอฟเฟกที่เขาเรียกว่า ชัดทั้งภาพหรืออาการที่เขาเรียกว่าชัดลึกทั้งภาพนั่นเองนะครับเรื่องค่า F นะครับผมอย่างที่นาเบิร์ตบอกไปว่าค่า F นะครับมันมีผลต่อการถ่าย ใน Mode A ด้วยเช่นกันนะครับ เพราะว่า Mode A เนี่ยตัวกล้องเขาจะให้ความสำคัญในส่วนของตัวค่ารูรับแสงเป็นหลักนะครับผมทีนี้นะครับเอฟเฟกที่จะมีผลกับค่ารูรับแสงนะครับนะก็คือค่า f อย่างที่นาเบิร์ตได้บอกไปเนี่ย ยิ่ง f แคบนะยิ่ง f กว้างก่อน f กว้างก็คือด้านนี้นะครับ ด้านที่เป็นในส่วนของตัวนี้นะครับ f กว้างนะครับ จะเห็นว่าตัวเลขจะน้อยนะครับผมถ้าเป็น f กว้างคือเลขจะน้อยนะครับผมแต่ถ้าเป็น f แคบเนี่ย f ตัวเลขจะมากนะครับผมเอฟเฟกที่จะได้จากค่า f กว้างๆนะครับผมคือตัว subject นะครับผมถ้าเราโฟกัสถูกนะ ย้ำก่อนถ้าโฟกัสเข้าเป้านะครับ
ก็ดีนะ ก็ดีนะ
ตัว subject เนี่ยมันจะเด่นชัด
มันประหยัด
แล้วฉากหลังเนี่ยมันจะเบลอนะครับเบลอในที่นี้เนี่ยนะครับ
ที่เรา แล้วแบบ มัน พวกหัวพวกหลอด
มันมีได้หลายกรณีนะ คือตัว subject ที่เราถ่ายเนี่ย
คนใช้ดีมากมันไม่เป็นตัวเร่งเอ็กของเรา
ต้องทิ้งห่างออกจากตัวฉากหลังด้วยเช่นกันนะครับผม
มันค่อนข้าง
ถ้าเราวางไว้ชิดกับฉากหลังเนี่ยนะ การเบลอมันอาจจะไม่ได้เท่านี้แม้ว่าเราเปิด
ก็น่าจะปรับง่ายกว่า
f กว้างสุดนะครับ ภาพอาจจะได้เป็นประมาณนี้ก็ได้นะครับ อาจจะเป็นภาพริมขวานี้ก็ได้นะครับผมหรือเป็นภาพกลางก็ได้เช่นกันนะครับผม กับกันนะครับ ถ้าเราใช้ f แคบนะครับ f แคบคือด้านนี้ f แคบเดี๋ยวเราจะเห็นว่ามันจะเริ่มรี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 ลงมาใช่ไหมผลของ f แคบคือนะครับ ค่าภาพของเราเนี่ยจะมีความชัดลึกกว่าปกตินะครับผมอะไรประมาณนี้นะครับ อย่างเห็นไหมครับว่าด้านล่างเนี่ยถ้าจากซ้ายไปนะครับ ด้านซ้ายจะเป็น f กว้างนะครับผมถ้าด้านขวาเนี่ยจะเป็นในส่วนตัว f เริ่มปรับ f แคบไปนั่นเองนะครับนะ Mode A เนี่ยมันสามารถที่จะปรับชดเชยแสงได้นะครับชดเชยแสงที่นี่เดี๋ยวเบิร์ตขออนุญาต swap กล้องแป๊บหนึ่งนะครับอันนี้นะเบิร์ตปรับเป็น Mode A ในโหมดวิดีโอให้ดูกันนะครับผมถ้าสมมุติว่านะเบิร์ตบอกว่า Mode A เนี่ยมันสามารถที่จะชดเชยแสงได้นะครับผมนะเดี๋ยวนะเบิร์ตจะลองชดเชยแสงให้ดูนะครับ อันนี้สังเกตด้านล่างนะครับ จะมีเป็นค่า f เนาะเห็นไหมครับว่ามันสว่างขึ้นนะครับนะทีนี้ถ้านะเบิร์ตปรับค่าชดเชยแสงนะครับ เห็นไหมฮะ อ๋ออันนี้เป็นอยู่โหมดวิดีโอนะครับเห็นไหมฮะสว่างแล้วนะครับพอเรายิ่งบวกเนี่ยภาพจะยิ่งสว่างขึ้นนะครับแต่กลับกันนะครับถ้าสมมุติว่าเรา ชดเชยไปทางลบนะครับ เห็นไหมฮะภาพจะเริ่มมืดนะครับจะเริ่มมืดไปเรื่อยๆนะครับอะไรประมาณนี้นะครับผมทีนี้หลักการของ Mode A ก็คืออย่างนี้นะครับถ้าสมมุติว่าเราเคยใช้แต่โหมด auto มาเนี่ยนะครับกล้องนะครับกล้องมันจะคิดแทนเราหมดทุกอย่างนะครับบางทีเนี่ยภาพมันอาจจะมืดเกินไปแล้วก็บางทีภาพมันจะสว่างเกินไปใช่ไหม ถ้าเราอยู่ Mode A เนี่ยนะครับ หลักการง่ายๆเลยนะครับสมมุติว่าเราเจอเราวันนี้เราตั้ง point มาแล้วว่าเราอยากจะถ่าย portrait นะครับเราให้ความสำคัญไปที่ตัวค่า A ค่า F เป็นหลักนะครับอย่างเช่นตอนนี้นาเบิร์ตมีค่า f 1.4 ใช่ไหมถ้าสมมุติว่านาเบิร์ตบอกว่าอยากถ่ายหน้าชัดหลังเบลอนะครับนาเบิร์ตเปิดเลย f 1.4 นะครับเพื่อให้แบบว่าให้ตัว subject ของเราเนี่ย มันโดดเด่นขึ้นมานะครับผมทีนี้นะครับ Mode A นอกเหนือจากการให้ความสำคัญในส่วนตัวค่ารูรับแสงแล้วเนี่ยนะครับยังมีในส่วนของตัวค่าชดเชยแสงด้วยนะครับผมอย่างเช่นตอนนี้นาเบิร์ตบวกไว้ที่บวก2นะครับอย่างที่ตอนนี้เราเห็นในตรงหน้าจอข้างล่างเนาะ ชดเชยแสงเนี่ยก็เหมือนกับเป็นการปรับค่าของเรานะครับให้ มันมีความสว่างหรือความมืดด้วยนั่นเองนะครับนะทีนี้นะครับพอเราปรับชดเชยเนี่ยนะครับจะเห็นไหมครับว่าพอเราชดเชยบวกไปเนี่ยนะครับภาพมันจะสว่างไปเรื่อยๆนะครับทีนี้ถ้าสมมุติว่าเราไม่เอาบวกเราไม่อยากได้สว่างเกินไป ผลของการปรับสว่างเกินไปก็จะเหมือนในภาพตอนนี้คือจะเห็นไหมครับว่าสีขาวมันจะขาวโล้นๆแบบนี้มาเลยนะครับกลับกันนะครับถ้าเราปรับมืดนะครับสมมติว่าเราจะลดลงมานะครับ ลดลงมาลดลงมาเรื่อยๆนะครับสมมุติว่าเราไม่บวกเลยเป็น00นะครับอันนี้คือ00แบบกล้องที่มันเห็นนะครับผมก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้นะถ้าเราลดลงมาอีกนะครับเห็นไหมครับลดลงมาอีกลดมาอีก ภาพจะมืด นะครับภาพมันจะมืดไปด้วยเช่นกันนะครับผม ให้สังเกตดีๆนะครับจะเห็นว่าสิ่งที่เปลี่ยนไปใน Mode A นะ speed shutter ปรับไม่ได้นะครับตอนนี้ speed shutter อยู่ที่1/200ใช่ไหมอันนี้นาเบิร์ไม่ได้ปรับเลยนะครับนาเบิร์จะปรับแค่ค่าชดเชยแสงนะครับแล้วสังเกตค่า speed shutter นะครับ เห็นไหมฮะมีการเปลี่ยน อันนี้นาเบิร์ไม่ได้ปรับ speed shutter ใดๆนะครับปรับแค่ชดเชยแสงอย่างเดียวนะครับเห็นไหมครับว่า speed shutter เปลี่ยนแล้วโดยที่ว่านาเบิร์ไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับมันเลยนะครับผมมันเกิดจากการที่ว่ามันเป็นค่าที่มีความสัมพันธ์กันถ้าใครเคยดูคลิปที่นาเบิร์สอนในตัวโหมด M เนี่ยนะครับน่าจะเข้าใจดีว่าค่า F ก็ดี speed shutter ก็ดีค่า ISO ก็ดีนะครับผมมันมีผลนะครับมันมีผลเหมือนกันหมดเลยคือถ้าค่าใดค่าหนึ่งมีการเปลี่ยนแปลงนะครับผม อีกค่าหนึ่งเราจะต้องมีการไปปรับอีกค่าหนึ่งเพิ่มเติมเข้ามานั่นเองนะครับผมอย่างตอนนี้เนี่ยนะครับอันนี้นาเบิร์บอกว่าพอแล้วอยากได้สว่างเท่านี้อ่ะก็เท่านี้พอนะครับอะไรประมาณนี้นะครับผมนะโอเคนะครับเดี๋ยวขออนุญาตกลับไปที่สไลด์ก่อนนะครับอย่างที่นาเบิร์บอกไปว่ามันปรับ speed shutter ไม่ได้นะครับเฉพาะใน Mode A นะเฉพาะ Mode A ย้ำก่อนนะครับถ้าโหมดอื่นถ้าอย่างเป็นโหมด M หรือว่าโหมด S หรือโหมด P ปรับได้นะครับนะถ้าเป็นโหมด A กล้องมันจะคิดให้มันจะคำนวณให้มันโดยที่ว่ากล้องมันจะคำนวณจากค่ารูรับแสงที่เราเลือก คิดจากค่าชดเชยแสงที่เราเลือกแล้วก็คิดจากค่า ISO ที่เราเลือกเอาไว้นะครับผมเพื่อไปประมวลผลว่าเฮ้ยตอนนี้ถ้าคุณใช้ค่า setting เท่านี้เนี่ยนะครับ speed shutter ที่กล้องจะคิดให้เนี่ยใช้แค่นี้พออะไรประมาณนั้นนะครับนะทฤษฎีของโหมด A มันจะคล้ายๆนะครับย้ำก่อนคล้ายๆไม่เหมือนกับโหมด M โดยตรงนะครับผมอย่างนี้เนี่ยนะครับอย่างที่เราบอกว่ารูรับแสงยิ่งมากยิ่งกว้างนะครับแสงยิ่งเข้าได้เยอะนะครับถ้ารูรับแสงยิ่งแคบแสงเข้าได้น้อยนะครับผมนะเช่นกันนะครับ รูรับแสงที่กว้างหรือเปิด f กว้างๆนะครับผม speed shutter ก็จะได้ speed shutter ที่สูงด้วยนะครับผมแต่ถ้า ใช้ f แคบๆนะครับ ค่า speed shutter มันก็จะต่ำลงมาด้วยเช่นกันอะไรประมาณนั้น บางคนถ้าเป็นมือใหม่อาจจะสงสัยว่าเฮ้ยแล้ว Mode A เนี่ยมันใช้กับงานลักษณะอะไรได้บ้างนะครับผมคืออันนี้ต้องบอกก่อนว่า ด้วยความเป็นมือใหม่นะครับพอเราซื้อกล้องมาเนี่ย ต้องมีความ อยากรู้ว่าเฮ้ยกล้องเราเนี่ยถ่ายอะไรได้บ้างนะครับนอกเหนือจากว่าไปถ่าย หมูหมาปะหมูหมากาไก่อะไรประมาณนี้นะครับบางคนอยากจะบอกว่าเฮ้ยถ้าผมซื้อกล้องมาแล้วเนี่ยแล้วผมจะเอาไปถ่ายภาพวิวได้ไหมเอาไปถ่ายภาพบุคคลได้ไหมหรือว่าเอาไปถ่ายสิ่งของถ่ายอาหารได้ไหมอะไรประมาณนี้นะครับผมทีนี้นะครับ Mode A เนี่ยนะต้องบอกว่า มันเหมาะกับงานแทบทุกอย่างนะครับผมแต่บางงานเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์ครบ 100% นะครับผมเดี๋ยวนาเบิร์ตจะสรุปให้ฟังว่ามันเหมาะกับงานอะไรบ้างนะอันนี้นะครับถ้าเห็นรูปแบบนี้บางคนบอกว่าอ๋อเนี่ยถ่ายบุคคลใช่นะครับงานหลักของเขาคือการถ่าย portrait หรือภาพบุคคลนั่นเองนะครับผมเนื่องจากว่า Mode A เนี่ยมันจะให้ความสำคัญในส่วนตัวค่ารูรับแสงเป็นหลักใช่ไหมพอให้ความสำคัญกับค่ารูรับแสงเป็นหลักเนี่ย เราจะนึกถึงคำว่าหน้าชัดหลังเบลอนะครับผมรวมถึง เรื่องเอฟเฟกต์ bokeh ต่างๆนะครับผมพอเราคุมเรื่องค่ารูรับแสงเป็นหลักเนี่ยนะครับผมเราจะทำให้เห็นแบบว่าเฮ้ยเราอยากได้ภาพบุคคลที่แบบว่าไปถ่ายแบบช่วงไฟคริสต์มาสเราจะเห็นว่าเฮ้ยทำไมบางคนถ่ายออกมาแล้วเนี่ย นางแบบจะดูแบบดูแบบโดดเด่น โดดเด่นแล้วก็มีมิติในภาพรวมถึงมีไฟ bokeh นะครับผมเป็นผลมาจากว่าใช้ค่าเลนที่มีรูรับแสงกว้างๆด้วยส่วนหนึ่งนะครับผมทีนี้นะครับการถ่าย portrait เนี่ยไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องใช้แต่ Mode A นะ คือมันใช้ Mode A เนี่ยได้เพราะว่ามันง่ายนะครับผมเพราะเราปรับแค่ชดเชยแสงนะครับปรับแค่ค่า f กว้างนะครับผมหรือว่าคุม ISO ไม่ให้ ISO สูงๆเกินไปนะครับผมเท่านี้นะครับก็ตอบโจทย์ง่ายๆแล้วนะแต่ทีนี้การถ่าย portrait เนี่ยใช้โหมด M ก็ได้นะครับโหมด S ก็ได้หรือจะใช้โหมด P ก็ได้ตามแต่สถานการณ์ทั่วๆไปนะครับผมแต่ถ้าเอาแบบง่ายๆตามที่สไตล์ที่ จานโน่หรือว่านาเบิร์ดได้ใช้หรือรวมถึงน้องท็อปได้ใช้เนี่ยส่วนใหญ่จะใช้โหมด A กันเป็นหลักนะครับหรือยังจะเป็นภาพนี้นะครับอย่างที่บอกไปว่าพอเราถ่าย portrait เนี่ยทุกคนจะนึกถึงการเอฟเฟกต์ที่ถ่ายบุคคลแล้วหน้าชัดหลังเบลอนะครับผมรวมถึงมีเอฟเฟกต์ bokeh ที่เป็นฉากหลังด้วยเช่นกันนะครับผมอย่างภาพนี้เนี่ยนะครับนาเบิร์ดใช้น่าจะเป็นเลนส์ของเลนส์ฟูจินะครับผมนี่มีค่า f 1.2 นะครับผม รูปเนี้ยนะเบิร์ตจะโฟกัสตรงบริเวณที่เป็น นางแบบตรงตานางแบบนะครับผมแล้วด้วยความที่ว่ามันเป็นเลนส์ f 1.2 เนี่ยพอบริเวณเราโฟกัสตรงนี้ใช่ไหมตรงบริเวณช่วงฉากหน้าตรงเนี้ยมันจะชัดนะครับพอเป็นฉากหลังที่มันเลยเอาโฟกัสออกไปนะครับผมมันจะมีเอฟเฟกต์ที่เป็น bokeh ขึ้นมานะครับผมซึ่งอันเนี้ยนะเบิร์ตบอกเลยว่านะเบิร์ตใช้ Mode A นะครับผมไม่ได้ใช้โหมดอื่นเพราะสาเหตุเพราะว่ามันง่ายนะครับผมแต่ถามว่าใช้โหมดอื่นได้ไหมได้ไม่ผิดนะครับแต่มันอาจจะมีการ ปรับ setting ที่ค่อนข้างจะยุ่งยากนะครับผมอย่างเช่นว่าถ้ารูปเนี้ยถ้าเพื่อนๆใช้โหมด M ใช่ไหมมันจะต้องเสียเวลาในการที่ว่า เรายกกล้องขึ้นมาเสร็จปุ๊บเราปรับค่า F แล้วแต่ทีนี้ภาพมันอาจจะดูมืดเพราะว่าอาจจะ speed เยอะเกินไปหรือว่า ISO น้อยเกินไปนะครับผมเราก็ต้องมานั่งคอยปรับค่า speed ลงหรือไม่ก็ลดเพิ่ม ISO ขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับผมนะ อย่างที่นาเบิร์ตบอกไปว่าไม่มีผิดไม่มีถูกจะใช้โหมด A ก็ได้หรือจะโหมด M ก็ได้นะครับนะอันนี้งานหลักของเขาคือการถ่าย portrait นะครับนะเลนส์กว้างๆเนี่ยแน่นอนมันสามารถจะทำเรื่องเอฟเฟกต์หน้าชัดหลังเบลอได้ง่ายนะครับผมรวมถึงสร้างเอฟเฟกต์ bokeh ได้ง่ายด้วยเช่นกันนะครับผม แต่เอฟเฟกต์ bokeh เนี่ยนะครับไม่ได้มีผลมาจากค่า f อย่างเดียวนะมันอยู่ที่ตัวระยะของเลนส์ด้วยนะครับผมอย่างเช่นว่าถ้าสมมตินะเบิร์ตเอาเลนระยะ 20 เอาเลนระยะ 20 มิล f 1.4 กับเลน 50 มิล f 1.4 ยืนถ่าย subject ให้แบบมี มุมมองหรือมี perspective ที่เท่ากันเนี่ยนะครับ 50 มิลนะครับจะให้การเบลอฉากหลังแล้วก็ให้ bokeh ที่มีความสวยงามกว่าเลนระยะ 20 มิลด้วยอะไรประมาณนั้นนะครับผมอย่างภาพนี้นะครับนาเบิร์ก็ใช้เลนระยะ 50 มิลเช่นกันนะครับผมแล้วก็เปิด f กว้างสุดเลยคือ f 1.8 นะครับผมก็จะได้ bokeh ประมาณนี้นะครับผมซึ่งเอาจริงๆถ้าเราสังเกตดูดีๆนะครับผม มันจะชัดบริเวณแค่ตรงช่วงนี้นะครับพอเราเอาโฟกัสไปนิดนึงเนี่ยตรงบริเวณหลังขาตั้งเนี่ยนะครับจะเห็นว่าเริ่มเบลอแล้วนั่นเองนะครับผมนะอ้ออีกเรื่องหนึ่งเรื่องการเบลอฉากหลังเนี่ยนอกเหนือจากค่า f แล้วนะครับผมยังมีในส่วนของค่า ขนาดเซนเซอร์ก็มีผลด้วยเช่นกันนะครับผมถ้าเรื่องขนาดเซนเซอร์ถ้าเรายืนณจุดเดียวกันนะครับผม full frame จะได้เปรียบนะครับผมเรื่องการสร้าง depth of field หรือเรื่องการเบลอฉากหลังนะครับผมแต่ถามว่า พอเรายิ่งใช้เลนในระยะ ใกล้เคียงกันแล้วก็มีการเข้า close up ใกล้ๆกันเนี่ยนะครับผม บางทีแยกกันไม่ค่อยออกนะครับผมนะอะไรประมาณนี้นะครับภาพนี้ก็เช่นกันนะครับผมรูปนี้จะเป็นในส่วนของการถ่ายโมเดลช่วงกลางคืนด้วยเช่นกันนะครับผมก็ใช้ Mode A ในการถ่ายเหมือนกันนะครับผมโดยที่ว่าบางคนบอกว่าเฮ้ยนะเบิร์ตรูปนี้เบิร์ตตบแฟลชหรือเปล่าอันนี้บอกเลยว่าไม่ได้ตบแฟลชนะครับใช้เป็นในลักษณะเป็นไฟมือถือนะครับยิงจากด้านข้างนะครับผมแล้วก็มีการ process เพิ่มเติมโดยการใช้เป็น brush นะครับผมเพิ่มแสงด้านข้างเข้าไปด้วยนะครับผมอะไรประมาณนี้นะครับผมซึ่งจะเห็นว่า bokeh เนี่ยจริงๆเนี่ยครับ bokeh ด้านหลังเนี่ยมันแล้วแต่ character ของเลนด้วยนะครับผมบางคนบอกว่าทำไมบางรูป bokeh เป็นแบบกลมๆบางรูปเป็นแบบวงรีอะไรประมาณนี้นะครับผมไม่เกี่ยวกับโหมดไม่เกี่ยวกับกล้องนะครับผมเกี่ยวกับตัวเลนส์เป็นหลักเลยนะครับผมนะบางคนบอกว่าแล้ว Mode A มันเอาไปถ่ายท่องเที่ยวได้ไหมต้องตอบเลยว่าได้นะครับผมอย่างรูปนี้รูปตัวอย่างนะครับเป็นรูปตอนที่นาเบิร์ตมีโอกาสได้ไปกับทางออฟฟิศนะครับไปที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับผมบอกเลยว่ารูปนี้เนี่ย Mode A นะครับแล้ว คิดไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะครับเปิด F กว้างเพราะนาเบิร์ตคิดว่าต้องการให้ในฉากมันมีการ render เป็นมิติของภาพเข้าไปด้วยนะครับผมนะเพื่อให้แบบว่ามันไม่ได้ดูแบบว่าเฮ้ยภาพเนี้ยมันไม่ได้แบบ เหมือนแบบชัดทั้งภาพอะไรประมาณนี้นะครับผมอยากให้แบบมีอารมณ์แบบเป็นมิติเด้งออกมาด้วยนิดนึงนะครับผมนะ รูปนี้นะเบิร์ตก็เปิด f 1.4 นะครับผมแต่เป็นในลักษณะบน Micro Four Thirds นะครับผมแม้ว่าจะเป็นอยู่ในระบบ Micro Four Thirds เนี่ยแต่สังเกตดีๆนะครับผมนาเบิร์ตโฟกัสตรงบริเวณช่วงนี้นะครับให้ลองดูตั้งแต่ตรงนี้ไล่เข้ามานะครับผมจะเห็นว่ามันยังมีเอฟเฟกต์ของการเบลออยู่บ้างนะครับผมนะมันเหมือนเป็นการ render ฉากเข้ามาอะไรประมาณนี้นะครับก็ถือว่าเป็นความสวยงามอีกแบบหนึ่งเช่นกันนะครับผม นะทีนี้นะครับนอกเหนือจากการเบลอฉากหลังแล้วเนี่ยถ้าสมมุติว่าเราจะถ่ายให้มัน ชัดทั้งภาพได้ไหมต้องตอบเลยว่าได้นะครับผมทีนี้ถ้าจะให้มันเบลอให้มันชัดทั้งภาพเนี่ยทำยังไงได้บ้างนะครับผมอันดับแรกเลยนะครับ อยู่ที่ว่าเราใช้กล้องmirrorless หรือกล้อง DSLR ที่ใช้เซ็นเซอร์ประมาณไหนกันนะครับปัจจุบันก็จะมีทั้ง Micro Four Thirds มีทั้ง APS-C แล้วก็มีทั้ง Full Frame นะทีนี้พอมันมีทั้ง 3 ไซส์เนี่ย ถ้าจะให้ชัดทั่วทั้งภาพได้ง่ายนะครับผมจะเป็นในส่วนตัว Micro Four Thirds นะครับผมอย่างภาพนี้นะครับนาเบอร์ใช้ Micro Four Thirds บน เลนส์ที่มีค่า f4 นะครับผมก็แทบจะชัดทั้งภาพแล้วนะครับผมนะแต่ถ้าเป็น Full Frame นะครับอาจจะต้องใช้ประมาณสัก f 6.3 หรือ f8 ขึ้นไปนะครับผมเพื่อให้คุมเรื่อง depth of field ทั่วทั้งภาพนั่นเองนะอะไรประมาณนี้นะครับผมอย่างที่บอกไปว่า Mode A เนี่ยบางคนบอกว่าเฮ้ยเราอาจจะต้องเบลอหลังอย่างเดียวไม่จริงเสมอไปนะครับผมอาจจะเป็นการในควบคุมค่า f ควบคุมค่า f ในที่นี้เนี่ยไม่จำเป็นว่าจะต้องเปิดกว้างนะอาจจะเป็นการคุมเพื่อเปิดแคบๆก็ได้นะครับผมนะเพราะบางคนอาจจะคิดแต่ว่าเฮ้ย Mode A เนี่ยมันต้องเบลอแล้วก็ละลายหลังให้กระจุยกระจายจริงๆแล้วไม่ใช่นะครับผมเราสามารถที่จะถ่ายให้แบบชัดลึกทั่วทั้งภาพได้นะครับผมซึ่งพอบอกว่าถ่ายชัดลึกทั่วทั้งภาพเนี่ยนะ นอกเหนือจากการถ่ายภาพท่องเที่ยวถ่าย landscape แล้วเนี่ยนะครับถ่ายพวกอาหารก็ได้นะครับผมหรือจะเป็นภาพแนว snapshot ก็ได้เช่นกันนะครับผมหลักการเดียวกันเลยนะครับผมอย่างเช่นถ้าเราถ่ายอาหารเนี่ย สมมุติว่าปกติเราคุ้นกับการเปิด f 1.4 หรือ f 2.8 ใช่ไหมถ่ายอาหารเนี่ย รี f ทิ้งไว้เลยครับ 5.6 หรือ f8 ทิ้งไว้เลยนะครับแล้วเราก็แค่จัดมุมจัดองค์ประกอบแล้วก็เติมไฟเข้าไปนิดนึงนะครับเรียบร้อยมันก็จะชัดเหมือนกันนะครับซึ่ง กล้องแต่ละรุ่นเนี่ยมันจะมีปุ่ม custom นะครับเพื่อทำการตั้งปุ่มลัดต่างๆ ว่าอย่างเช่น อย่าง EOS R ก็จะมีการ setting ว่า กดปุ่ม custom แล้วเนี่ยมันจะเป็นการโชว์ depth of field ว่าเฮ้ยถ้าคุณใช้ค่า f เท่านี้เนี่ยนะครับภาพที่คุณจะได้เนี่ย มันจะโชว์ภาพ preview ว่าเฮ้ยภาพที่คุณจะได้จากกดชัตเตอร์เนี่ยจะได้ภาพประมาณนี้นะคุณโอเคแล้วหรือยังนะครับผมเหมือนเป็นการเช็คว่าชัดพอแล้วนะ หรือจะเอาเบลอร์กว่านี้อีกอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับผมซึ่งบอกเลยว่าถ้าเพื่อนๆที่ใช้โหมด auto มานะครับผมแล้วมาใช้โหมด A เนี่ย แทบจะ ปรับตัวไม่เยอะ อันนี้ย้ำก่อนเลยว่าแทบจะปรับตัวไม่เยอะเลยนะครับผมอาจจะต้องเรียนรู้ว่า เลนของเราเนี่ย f ได้กว้างสุดเท่าไหร่ f แคบสุดเท่าไหร่นะครับผมแล้วก็ ดูว่าปุ่มชดเชยแสงมันอยู่ตรงไหนนะครับนะอะไรประมาณนี้ อย่างตอนนี้นะเบิร์ก็ยังใช้โหมด A นะครับแต่โหมด A ในงาน VO นะครับอันนี้นะเบิร์เสริมให้แล้วกันนะครับโหมด A ในงาน VO มันจะแตกต่างจากโหมด M นิดนึงนะครับผมนะอย่างอันนี้เนี่ยนะเบิร์ปรับค่า ISO แล้วปรับค่าชดเชยแสงเนี่ยแต่ค่า speed shutter มันจะอั้นเอาไว้สาเหตุที่ speed shutter มันอั้นไว้เพราะว่าเรามีการไปตั้ง frame rate งานวิดีโอเอาไว้นั่นเองนะครับอย่างเช่นว่าถ้าเพื่อนๆตั้ง frame rate วิดีโอไว้ที่ 50p นะครับผมกล้องมันจะ fix ไว้ว่า ต่ำกว่านี้ไม่ได้นะครับ มันจะ fix ไว้เลยว่าต่ำสุดๆแล้วอยู่ที่1/50นะครับยกเว้นกล้อง บางรุ่นบางยี่ห้อนะครับผมเวลาที่คุณถ่ายวีโอเนี่ยถ้าคุณตั้ง speed ต่ำกว่า frame rate มันตั้งได้นะครับผมอันนี้ไม่ผิดเหมือนกันนะครับผมแต่บางกล้องเนี่ยเขาจะ fix เอาไว้นะครับอย่างเช่นตอนนี้นะเบอร์ใช้ EOS R เนี่ยนะครับมันจะ fix ค่าไว้นั่นเองนะครับผมนะซึ่งอันนี้ต้องบอกเลยว่าถ้าเป็นมือใหม่นะครับไม่ยากนะครับถ้าลองฝึกใช้นะครับลองหมุนมาที่โหมด A ดู แล้วลองใช้ดูว่าเฮ้ยสมมติว่ามีเลนส์ f 1.4 หรือ A เลนส์ f 1.8 สักตัวหนึ่งเนี่ยนะครับลองทดลองใช้ 1 วันว่าถ้าเราเปิด f 1.8 ทั้งวันเนี่ยแล้วลองไปถ่ายภาพทั่วๆไปเนี่ยเราพอใจกับภาพที่ได้มากน้อยแค่ไหนนะครับผมถ้าสมมุติว่าเราอยากได้ชัด ทั่วทั้งภาพเนี่ยนะครับ สมมุติว่าเราให้นางแบบไปยืนชิดกำแพงนะครับอันนั้นอะต่อให้เราเปิด f 1.4 หรือเปิด f 0.95 มันก็ไม่ได้เบลอนะครับผมเพราะว่าระนาบของตัวแบบกับตัวฉากหลังเนี่ยมันอยู่ติดกันเกินไปนะครับผมอันนี้ต้องระวังเอาไว้ด้วยนะครับผมนะก็ สรุปเนื้อหาของโหมด A วันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผมนะต้องบอกเลยว่าไม่ยากนะครับผมซึ่งใครที่นะครับยังสงสัยว่าเฮ้ยโหมด A หรือไม่ก็โหมดอื่นๆเนี่ยมันมีโหมดอะไรบ้างนะครับผมที่สามารถที่จะทำให้การถ่ายภาพของเราเนี่ยมันช่วยเติมจินตนาการให้กับเรา หรือว่าเติมแต่งให้กับภาพของเราได้ดีกว่านี้ นอกเหนือจากโหมด auto นะครับผมก็สามารถที่จะดูย้อนหลังได้ในช่องทาง YouTube ของ ZoomCamera นะครับผมบอกเลยว่ามีตั้งแต่ โหมดต่างเลือกโหมดในการใช้งานนะครับผมฝึกใช้โหมด M นะครับเทคนิคการถ่ายต่างๆนะครับผมรวมถึงทั้งงานวิดีโอก็ดีหรือการทำไลฟ์ก็ดีนะครับผมบอกเลยว่าช่วงนี้ คอนเทนต์ของ Zoom จะมาในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับผมนะ โอเคนะครับผมก็วันนี้ก็หอมปากหอมคอประมาณเท่านี้แล้วกันนะครับผมนะเดี๋ยวต่อแล้วก็เดี๋ยวในครั้งถัดไปนะครับผมจะเป็นเรื่องอะไรนั้นนะครับผมฝากติดตามในช่องทาง YouTube ของ ZoomCamera เอาไว้ให้ด้วยนะครับผมนะเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวนาเบิร์ตขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเจอกันใหม่ครั้งถัดไปครับผม